ถึงแม้ว่าปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีการดีไซน์รูปแบบต่างๆ จะไปไกลเกิน 10 ปีจาก iMac 2012 เครื่องนี้แล้วนะครับ แต่ว่าหลายคนยังคงใช้อยู่นะครับ วันนี้มาแนะนำในส่วนของแอปที่เราให้เปิดขึ้นอัตโนมัติ เมื่อเราเข้าสู่ระบบนะครับเข้าที่ Setting นะครับไปที่ผู้ใช้นะครับ ก็เลือกในส่วนของรายการเข้าระบบนะครับ จากนั้นให้เราเลือกเพิ่มนะเครื่องหมายบวกด้านล่างเป็นแอปพลิเคชันนะครับ จากนั้นเลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการนะครับในนี้เราใช้ Display Pressure หรือว่าขอบมุมหน้าจอที่เป็นโค้งที่เราติดตั้งไว้นะครับ อยากให้เปิดทันทีเมื่อเข้าระบบนะครับ ไม่ต้องไปกดแอปนะครับ ก็สามารถตั้งค่าอัตโนมัติได้นะครับ ตัวนี้เป็น macOS High Sierra นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันเก่ามากนะครับสำหรับหลายคนก็ยังคงใช้อยู่หรือว่าบางคนใช้เครื่อง Macbook iMac ต่างๆนะครับ ก็อาจจะเริ่มต้นใช้งานอยากลองใช้ดูสำหรับเครื่อง Mac ก็หารุ่นเก่ามาใช้ก็ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ ซึ่งก็ใช้งานได้ดีนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ระบบแอปต่างๆ ที่เราตั้งค่าไว้ก็จะรัน